สวัสดียามเช้าๆค่ะทุกคน วันนี้ก็อากาศดีเหมือนเคยนะคะ อ๋อ น้องโบโน่ก็อยากจะออกไปข้างนอกนะคะ เด็กๆก็มารอกัน ดอกลีลาวดีสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ เด็กๆก็มารอที่จะออกไปข้างนอกเหมือนเดิมนะคะ เมื่อวานนี้ก็มีการเก็บเกี่ยวที่ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นนาข้าวของนา ปีนี้ผลผลิตออกมาดีมากๆนะคะ ทุกคนก็ดีใจนะคะ ข้าวเหนียวดำของเราก็ต้องเกี่ยวมือนะคะ เพราะว่าเราจะเก็บเมล็ดพันธุ์ หลังจากปล่อยเด็กๆไปก็มาเดินเลาะสวนค่ะ มาดูว่าตรงไหนที่ต้องเพิ่มเติมตัดแต่งบ้างนะคะ นี่แหละค่ะความสุขของการทำโคกหนองนานะคะ ตื่นมาจิบกาแฟแล้วก็เดินชมผลผลิตแล้วก็ดูว่าเราวางแผนจะตกแต่งแล้วก็เพิ่มเติมตรงไหนนะคะ ดูค่ะดอกแคเยอะมากเลยนะคะ เราจะต้องมาเก็บให้คุณยายไปวัดนะคะ นี่ก็ มะกอกน้ำนะคะ ดกมากเลยค่ะ ปลูกกันนี้3 ปีกว่าๆแล้วนะคะ ตอนแรกน้ำท่วมปีแรกปีสองนึกว่าจะไม่รอดนะคะทีนี้เขาก็แตกกิ่งก้าน ออกมาใหม่นะคะ กล้วยนี่ก็มาปลูกเพิ่มหลัง มะกอกน้ำนะคะปลูกได้ประมาณ ปีนิดๆนะคะก็ให้ผลผลิตแล้ว นี่ค่ะเป็นกล้วยน้ำว้านะคะเราก็ขยายไปเรื่อยๆ ตอนที่ลงโคกหนองนานะคะทำโคกหนองนาใหม่ๆเราก็ไปขอซื้อจากญาติพี่น้องนะคะ บางทีเขาเอา100 200นะคะเราได้มาประมาณ 5-6 ต้น10 ต้นเราก็มาขยายเรื่อยๆนะคะ ก็ปลูกต้นแคก่อนแล้วก็มาปลูกกล้วยทีหลังนะคะ บางทีเราก็ต้องเดินเลาะและ เดินดูก่อนว่าเราจะเพิ่มเติมตรงไหนอะไรอย่างนี้แล้วก็มาปลูกเพิ่มนะคะ อันนี้ก็เป็น นี่ค่ะ ดอกฝ้ายนะคะต้นฝ้ายตัวนี้เยอะมากเลย เขาจะปลูกง่ายมากนะคะแล้วเม็ดเขาร่วงนี่เขาก็จะเกิดแล้วก็ดอกเขาสวยมากๆนะคะ ก็ปลูกข้างๆกันกับต้นแคเลยนะคะ แคเตี้ยนี้จะปลูกก่อนอันนี้ก็2 ปีแล้วนะคะ เราก็เก็บเมล็ดพันธุ์แล้วก็ขยายไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ขยายได้ไปหลายสิบต้นแล้วนะคะ โอ้ดูกล้วย น้ำว้านี้ก็ เดี๋ยวจะต้องมาเก็บปลีแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ถ้าเกิด ปลีกล้วยเขา เขาเรียกอะไรสุดลูกนะคะเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเราก็มาเก็บได้ แรกๆก็ไม่รู้นะคะก็ต้องมาดูแล้วก็คุณยายก็บอก แล้วก็สังเกตดูว่าถ้าเกิดเขา แบบออกลูกหมดแล้วเขาก็จะไม่มี เขาก็จะเหลือแต่แบบนี้นะคะนี่ค่ะที่เห็นตรงนี้ โอ้ปลาใหญ่ตรงนู้น เสียงดังมากเลยนะคะ นะคะก็ชมบรรยากาศ ยามเช้าๆนะคะก่อนที่จะลงสวน ตอนนี้ก็ยังไม่ถึง6 โมงเช้านะคะ ก็เดินฟังเสียงนกเสียงกานะคะยามเช้าๆ ทุ่งรวงทองของเรานะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ มองไปสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ เป็นทิวทัศน์ที่แบบ สวยงามเป็นสวรรค์บ้านนาจริงๆนะคะ หลังจาก อีกไม่กี่อาทิตย์นะคะ ตรงนี้ก็จะ เก็บเกี่ยวเสร็จ แล้วก็จะมีวัวควายออกมากินหญ้านะคะ แล้วเราก็จะได้ชมบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง ต้นยางนาของเรานะคะ ดูค่ะ สวยงามมากๆเลย ก็สลับกับต้นพยอมนะคะ แล้วก็ยางนานี่3 ปีกว่านะคะ ดูต้นเขาพอหลังจาก3 ปีไปนะคะ จะโตไวมากๆเลยค่ะ ดู ต้นยางนาของเรา อันนี้เป็นข้างหลังบ้านนะคะ เราก็ ใช้ไฟฟ้านะคะ ดึง ไฟมาจาก ประมาณ เกือบ 700-800 เมตรนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาตั้งระหว่างเขตแดนนะคะ ก็ใช้งบ อยู่ประมาณที่ 64,000 นะคะ ทั้งหมดติดตั้งเสาทั้งหมด9 เสานะคะ แล้วเราก็ติด Wi-Fi ด้วยนะคะ คือบางที แฟนเขาจะดูแบบ พวกโปรแกรมต่างๆของบ้านเขานะคะ เขาก็จะต้องใช้ Wi-Fi ก็เลยติดของAIS ของไฟเบอร์นะคะ น้องเขาก็ทีมงานเขาก็มาติดให้ เดี๋ยวจะพาไปดูเมื่อวานนี้ตอน เกี่ยวข้าวนะคะ ตรงนี้จะ ข้าวหอมมะลิของเราเกี่ยวไปเมื่อวานนี้ ตอนนี้ก็จะมาเกี่ยวฝั่งนู้นนะคะ อีกด้านข้างของโคกหนองนาเรา เพราะว่า ถ้าเกิดเราไม่เกี่ยวตอนนี้คือรถเกี่ยวข้าวจะคิวเยอะนะคะ แล้วเราก็จะแบบ ข้าวเราก็จะแบบ แก่มากแล้วก็ รวงก็จะหักนะคะโอ้บรรยากาศ สวยงามมากๆเลยค่ะ นกมากินอาหารตอนเช้าๆ อันนี้มาดูด้วยตาเปล่านี่จะสวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ข้าวหอมมะลิของเราเก็บเกี่ยวไปเมื่อวานนะคะ ก็ได้ไปประมาณ น่าจะ เกือบ7 ตันนะคะ 10 กว่าไร่ เราทำอินทรีย์นะคะ เราก็ลงทุนไปไม่เยอะ แค่ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไป 2,000 กว่าบาทนะคะ ก็ได้ประมาณเกือบ 7 ตัน อันนี้ก็เกี่ยวยังไม่เสร็จนะคะ ก็เหลืออยู่ประมาณ 10 กว่าไร่ตรงนู้น แล้วก็มาลุ้นนะคะว่าจะได้เยอะไหม ไอ้ที่เหลือนะคะ ชมบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ ดูค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ รีบๆนะคะ ใครที่อยากทำโคกหนองนานะคะ จะพาชมอุโมงค์ต้นไม้ตรงนี้นะคะ ดูค่ะ ล่องเรือชมบรรยากาศนี่สวยงามมากๆนะคะ ก็พาเดินเลาะแต่เช้าเลยนะคะ อู้ดอกบัว ดอกบัวสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ไม่ต้องไปเที่ยวไหนเลยนะคะ แค่เดินชมสวนตัวเองนี่แบบว่ามีความสุขนะคะ ทั้งมีความสุขทั้งภูมิใจ ที่เห็นต้นไม้เติบโตแล้วก็ เห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่ว่างๆโล่งๆแบบนี้นะคะ สมัย 3 ปี 7 เดือนที่แล้ว เนี่ยค่ะ เป็นที่โล่งแบบนี้เลย ตอนนี้ก็ นี่แหละค่ะ เป็นป่าค่ะ เป็นป่าที่สวยงามอุดมสมบูรณ์ นกหนูเนี่ยแบบเยอะมากๆนะคะ กุ้งหอยปูปลานี่โอ้ไม่ต้องพูดถึงนะคะ แล้วยิ่งเราทำอินทรีย์เราไม่ใช้สารเคมีนี่แบบว่า พวกสัตว์น้อยใหญ่ต่างๆเขาจะมาอยู่เยอะมากนะคะ ฝั่งนู้นแฟนเขาก็กำลังทำปุ๋ยหมักแล้วก็จะทำเขาเผาถ่านไปอีกรอบนึงนะคะ ก็เลยจะมาเก็บถ่านฝั่งนู้น อันนี้ก็เป็นพุทราสามรสนะคะ ที่ได้พันธุ์เล็กๆมาจากบ้านคุณยายนะคะ เราก็ไปขุดมาปลูกก็มีทั้งหมด 4 ต้นนะคะ นี่ค่ะ ให้ผลผลิตแล้ว เวลาเดินเลาะข้าวสุกก็เก็บกินแบบสดชื่นนะคะ มีความสุข Good morning dear. How you getting on? Okay. แฟนเขากำลังจะเก็บ เนี่ย Oh, we'll see. เขากำลังมาเก็บถ่านนะคะ บอกว่าถ่านรอบนี้ไม่แน่ใจว่าจะสำเร็จเหมือนรอบที่แล้วไหม ดูค่ะบรรยากาศสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใบกระถินเทพานี่แบบเขาร่วงนี่แบบโอ้โหดูค่ะ คลุมหญ้าได้แบบดีมากๆเลยนะคะ แล้วกิ่งก้านมันนะเขาร่วงไปเขาก็จะไปหล่นอยู่ตรงที่นาแล้วก็นี่ค่ะ ก็เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะคะ ในนาข้าวถ้าเราทิ้งน้ำไว้แบบนี้นะคะ ถ้ามีน้ำแบบนี้เขาจะย่อยสลายแล้วก็แบบเป็นปุ๋ยดีมากๆเลยนะคะ สังเกตจากปีที่แล้วนี่แบบว่ามีน้ำประมาณ ขนาดน่องนะคะ แล้วทีนี้ เศษฟางที่เราเกี่ยวไว้นี่แบบว่าย่อยสลาย ทำให้ข้าวงามมากๆนะคะ รวมทั้งใบไม้ก็ปลิวไปหล่นร่วงใส่นะคะ พาชมบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็6 โมงกว่าๆนี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เราโชคดีนะคะ ที่ได้แบบทำเลโคกหนองนาที่แบบดีนะคะ เพราะว่าเรามีที่แบบยาวไปตามพระอาทิตย์นะคะ ที่จะยาวไปฝั่งนู้น ทั้งหมด40 เกือบ50 ไร่นะคะ ข้างบนนี้จะเป็นดินทรายนะคะ ทีนี้เราก็เลยมาเลือกทำโคกหนองนาตรงนี้ ซึ่งเวลาขุดสระอะไรมันจะไม่พังนะคะ มันก็มีบ้างแต่ว่ามันก็ไม่เยอะเหมือนนี่เพราะว่าข้างล่างนี้จะเป็นดินเหนียว ผสมดินเป็นเหมือนดินปนหินด้วยนะคะ นี่ค่ะ ความสวยงามหลังจาก3 ปี 7 เดือนกว่าๆนะคะ ความภูมิใจของเรา เดี๋ยววันนี้นะคะ สายๆหลานชายก็จะมาเกี่ยวตรงนี้ให้นะคะ ก็เหลืออยู่ประมาณ10 กว่าไร่นะคะ ตรงนี้ เพราะว่าเราจะเกี่ยวคุณยายให้เกี่ยวให้หมด เพราะว่าถ้าเกิดเราทิ้งไว้นาน ข้าวพอเขาแก่มากๆก็รวงก็จะหักแล้วก็จะล้มแล้วก็จะเกี่ยวลำบากนะคะ นี่เราก็เลยต้องเกี่ยวให้หมด มันจะมีเขียวบ้างแต่ว่ามันก็เกินระยะน้ำนมแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ทำข้าวกล้องขายนะคะ เพราะว่าข้าวนี้จะมีแบบข้าวหอมมะลิแดง ข้าวหอมมะลิขาว เราทำแบบผสมกันอยู่นะคะ ในแปลงสองแปลงนี้ เราก็เลยแบบสีเป็นข้าวกล้องขาย ก็ขายดีมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นข้าวเพื่อสุขภาพเราทำอินทรีย์ กิโลละ35 บาทนะคะ ถ้าพี่น้องคนไหนสนใจก็ทักมาได้นะคะ เพราะว่าเราทำมาประมาณปีที่4นี้นะคะจะทำข้าวกล้องขาย เพราะคุณยายเป็นเบาหวานนะคะ เราก็เลยต้องคุณยายก็เลยกินข้าวกล้องนะคะ เพราะคุณหมอแนะนำมาคุณยายกินข้าวกล้องมาประมาณเกือบจะ10 ปีนะคะ แล้วน้ำตาลของคุณยายก็เวลาไปตรวจคุณหมอบอกว่าน้ำตาลคงที่นะคะ ไม่ได้เพิ่มมากก็เลยบอกต่อๆอันนี้เราก็เลยทำขายนะคะ ให้กับญาติพี่น้องของเรา อันนี้เป็นต้นมะฮอกกานีนะคะ มะฮอกกานีนี่ก็โตไวมากๆเลยนะคะนี่ แค่ปีนิดๆนะคะสูงประมาณ2 เมตรกว่าแล้วนะคะ คนที่ชอบ ไม้โตไวนะคะมะฮอกกานีก็น่าสนใจนะคะ เป็นไม้ที่ทนแล้ง โตไวแล้วก็ต้นเขาตรงนะคะ นี่ค่ะก็ไปได้ศึกษามาจากเพื่อนเอนะคะ ที่สวนเกษตรในเอเขาจะแบบ แนะนำดีมากเลยเขาเป็นคนแนะนำทีมงานรถขุดแล้วก็แนะนำช่างติดตั้งโซลาร์เซลล์ แนะนำต้นไม้ดีๆนะคะที่เขาปลูกแล้ว เขาได้ผล เป็นเพื่อนที่แบบเรียนมาสมัย มัธยมต้นนะคะ ซึ่ง ก็เขาทำเกษตร ทำโคกหนองนามาก่อนประมาณ 2-3 ปีนะคะเขาก็แนะนำอันนี้ที่เห็นก็เป็นไม้ ไผ่ซางหม่นนะคะเราต้องตัดแต่งนะคะ แต่เรายังไม่มีเวลามาตัดแต่ง เขาบอกว่าให้ตัดสางข้างในนะคะแล้วต้นเขาจะโตแต่ว่านี่ค่ะข้างนอกเขา ลำเขาก็เริ่มโตแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใหญ่มากเลยแล้วก็ตรงด้วยนะคะ เดี๋ยวมีเวลาก็จะมาตัดแต่งนะคะแล้วก็นำ ไผ่ไปใช้ คือเราปลูก น่าจะอายุประมาณ ยังไม่ถึง3 ปีนะคะเพราะเราปลูกทีหลังอันนี้ ต้นเขาก็ตรงมากๆเลย ข้าวเหนียวดำของเราก็เกี่ยวไปเรื่อยๆนะคะไม่รู้จะเสร็จตอนไหนก็ ค่อยว่ากัน เดี๋ยวก็จะลงสวนแล้วนะคะ ก็พาเลาะชมบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ
ทำความสะอาดค่ะคุณผู้ฟังคะบ่อกระป๋องฟางกับขยะเนื้อ สารคัดแยกขยะ สารกัดออกอาหารใจกันอย่างสะดวกผ่านทางมือ ทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลสะดวกช่วงหาของใจ หลังจากได้รับฟังเพลงดังกล่าว
พาชมสวนยามเช้าๆนะคะ บรรยากาศนี่แบบว่าเกินบรรยายจริงๆค่ะ Hello YouTube. Hello darling. อ๋อน้องๆไปเล่นมา วันนี้ ไม่ได้พาน้องออกไปนะคะ ให้น้องออกไปเล่น Good girl. Good girl. ดูพยุงต้นนี้ก็แบบโตแข่งกันกับต้นก้ามปูนะคะ ก้ามปูนี้ก็ไปเอา เมล็ดที่เขาร่วงนะคะ อยู่ใกล้ๆที่ข้างในบ้านนี้เราก็มาปลูกล้อมประมาณ 15-20 ต้นนะคะ เพราะว่าชอบทรงพุ่มแล้วก็ได้ร่มเงาแล้วก็เป็นปุ๋ยชั้นดี ก็เลยเอามาปลูกนะคะ ชมดอกกระถินนะคะ กระถินของเรานี่ไม่ได้ปลูกนะคะ เกิดเอง แล้วเมล็ดเขาก็ปลิวมาก็เกิดให้ได้กินดูค่ะ ฝักของเขาแบบดกมากแล้วก็ อร่อยนะคะ กินกับส้มตำกับลาบ นี่ค่ะไม่ต้องปลูก ไม้ท้องถิ่นนะคะ ปลูกง่ายกินอร่อยสารอาหารสูงนะคะ